ครับวันนี้เรามา ช่องเอ่อ เราบอกกับทุกคนวันนี้ผมก็จะมา combo เบเบแบบคอมโบอ่านเบเบแบบนี้ โอเคเริ่มได้ มา combo แรกของผมคือ นี่นะ นี่ ภาษาอ่านไม่ได้นะ ต่อไปสีเขียวบิด เออเร็วบิดเลยจำไม่ได้ อ๋อบิดรัชเชตดิไม่ใช่รัชเชตบิด บิดบิดอะไรวะ โอเค combo แรก ต่อไป combo สอง แล้วก็เป็นสาย attack ดาน ซอสนั่นใช่ เอ่อ ลัก แมชบิดเอาเป็น แมสมิน่า เช็ดเป็นของตัวนี้อ่ะ ไปฟินิกวิ่งสายบาลาน บิดโจมตี อ่าบิดนี้โอเคเดี๋ยวผมมาประกอบกัน ครับ ตอนที่รออยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วผมจะมาแล้วผมจะไปแข่งให้ดู นะ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแล้วผมจะไปแข่งด้วยครับ ตามเยอะเลยอย่าลืมกดติดตามสักประมาณร้อยคนนะ โอเคนี่ ผม แรกเราก็จะมาชูกัน เป็นยังไง ก็เริ่ม จากฟินิกเริ่มจากสาย เลดานบาสเตอร์แบบ แบบนี้โอเคมา โต๊ะ วี เอส กับฟินิกวิงที่ผมใช้ โอเวอร์ฟินิก ดานไมเกอร์เอ้ยฟินิกสปินฟินิกอะไรจะไม่ได้ แต่มีหน้านิดนึง ว่าอะไรฟ้า ฟ้า ฟ้าได้ สอง เป็นสาม ไม่นับ เราเป็นงานทุกคน นิกวินได้หนึ่ง โอ้ฟินิกฟินิกวินได้สาม นี่ ฟินิกวิน ต่อไปนี่ กลับมานี่ มาเริ่ม ดูกัน ได้หนึ่ง ผมได้ ฟินิกวิงได้อีกหนึ่ง ฟินิกวิงได้หนึ่ง ได้อีกหนึ่ง
ในสิ่งหัวใจที่เราแปะเป็นเห็ด
ไอเหลืองได้อีกหนึ่งเหลืองวิสแดงนะ ตีไม่โดนเลยโอ้โห กระเด้งกลับไป ได้สองครับ
อยู่ที่พิษณุโลกนะคะร้านเนี้ยมันจะเป็นร้านหม่าล่าถ้าเดินเข้าซอยไปตักของ ได้ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้กิน
ได้สามแล้ว โอเคฟินิกวิ่ง ชนะ นี่ครับคอมโบฟินิกวิ่งก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นของดานไป ตัวนี้ พร้อมกับ ของฟินิกวิงแล้วก็บิดของโกเลต โอเค อี พี แรกก็จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย กด subscribe ด้วยนะฮะ บาย